กราบสวัสดีน้อยน่ารักตรงนะครับกลับมาที่ผมก็ pokemon Trading Card Game Pocket นะครับวันนี้นี่ครับเราจะมาแนะนำ deck ทีเด็ดนะครับสำหรับตะลุย league ใหม่นี่ครับคือเมื่อวานเนี่ย league ใหม่มันเข้ามาแล้วนะครับแล้วพี่ก็สารภาพเลยว่าพี่ก็ไม่ได้แบบไถรูดเดียวผ่านเหมือนเขานะครับบางคนบอกว่าพี่ league league อะไรครับ league อะไรนี่ฮะนี่กดให้ดูนี่ครับนี่นะฮะ อันนี้นะครับคือคุณต้องชนะห้าครั้งติดต่อนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยากนะครับถ้าใครเล่นช่วงนี้นะคือถ้าแบบตอนที่มันปล่อย league มาเลยคนยังไม่ค่อยเล่นอ่ะคุณเจอบอทกันสนั่นเลยครับตอนนั้นอ่ะมันง่ายครับแต่ถ้าใครตอนนี้ที่ยังไม่ผ่านนะหรือแบบติดงานทำงานแบบพี่รู้ตัวอีกทีคือมาเล่นกันตอนเย็นกลางคืนเนี้ยโอ้โหแม่งโถมกันหนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ deck ที่เขาแบบจะเล่นเล่นกันจริงจังจริงจังเลยนะครับที่จะแนะนำนะครับมันมีด้วยกันทั้งหมดสาม deck นะครับ deck ที่หนึ่งนะครับรู้อยู่แล้วนะครับคือ deck meta ของอันนี้นะครับนั่นคือ deck Charizard นะครับ deck Charizard นะครับถามว่ามันมีอะไรบ้างนะครับใน deck นี้ที่คุณต้องใส่เข้าไปนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องใช้ Charizard ร่างหนึ่งร่างสองนะครับแล้วก็ตัว Charizard ที่เป็น EX นะครับใช้แบบนี้นะครับ Charizard ธรรมดาคุณไม่ต้องใส่นะครับใช้ EX นะครับอย่างละสองใบนะครับจากนั้นตามด้วยนกไฟสองนะครับตามด้วยวินดี้การ์ดี้นะครับร่างหนึ่งเอาแค่หนึ่งร่างสองใส่สองใบนะครับแล้วหลังจากนั้นเทรนเนอร์ก็ปรับตามที่เคยแนะนำไปนะครับซึ่งคลิปนี้พี่เคยแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ deck นี้นะครับเป็น deck ที่ปิดจุดอ่อนได้ค่อนข้างดีนะครับในเกมเร็วที่แบบเจอพวก deck ปิกาจูเกมเร็วอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าวินดี้การ์ดี้เนี่ยนะครับถ้าคุณแปลงร่างทันเนี่ยแล้วมันได้ตีเนี่ยนะครับมัน one hit ปิกาจูครับปิกาจู deck ลง deck เร็วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ damage ของวินดี้การ์ดี้เนี่ยนะครับหรือไอตัวกับ EX ของเรานะครับหมา EX หมาไฟ EX เราเนี่ยนะฮะมันแทบจะ one shot ได้ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย deck เนี้ยเลยเป็น deck ที่มาแรงมากๆนะครับเป็น deck ที่มาแรงมากๆนะครับอีก deck หนึ่งนะครับนั่นคือ deck ปิกาจูนะครับ deck ปิกาจูเนี่ยนะครับจัดได้หลายอย่างมากนะครับไม่ว่าคุณจะใช้เป็นแบบปิกาจู EX สองนะครับเป็นนกสายฟ้านะครับแซปดอทหรือบางคนจะเรียกทันเดอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับทันเดอร์สองนะครับแล้วอันเนี้ยที่เหลือคุณแล้วแต่คุณจะปรับละนะครับว่าคุณจะใช้เป็นแบบเนี่ยนะครับเป็นอีโปเกบอลเนี่ยที่ช็อตสายฟ้าได้เนี่ยนะครับหรือคุณจะใช้เป็นไลจูนะครับซึ่งถ้าเป็นไลจูเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการ์ดที่แบบเอาไว้เรียก Energy มานะครับตัว M Search เนี่ยนะฮะคุณคุณต้องดึง Energy มาคือไลจูเนี่ยเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับเพราะว่าจุดอ่อนของ deck สายฟ้าเลยนะครับคือ damage มัน limit อยู่ที่ เก้าสิบ ครับแซปดอทคุณไม่ต้องหวังแม่งอ่ะบางทีดีดมาแม่งออกมาเหรียญเดียวก็มีกันมาแล้วนะครับคือมันเป็นอะไรที่วัดใจครับมันวัดผลไม่ค่อยได้แต่มันเป็นช็อตวัดใจแบบเชี่ยถ้าดีดติดกูชนะดีดไม่ติดกูก็แพ้อะไรแบบนั้นนะครับคือเอาไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้น การไต่ rank เนี่ยค่อนข้างใช้ความ consistency ค่อนข้างสูงนะครับ คือคุณไม่มีสิทธิ์จะไปวัดใจอะไรกันหน้างานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะแนะนำส่วนตัวพี่นะ ส่วนตัวพี่นะ พี่แนะนำใช้เป็นไลจูดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครแบบจะวัดใจดีดลงดีดเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนส่วนการ์ดอิเล็กโทรดนะฮะทำไมพี่ถึงแนะนำอีกอันนึงนะครับ ให้คุณใช้แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับอิเล็กโทรดมันหนีศูนย์ครับ มันมันหนีศูนย์ได้เลยครับ คือสมมุติว่าแบบ ปิกาจูของคุณยังไม่พร้อมเนี่ยจั่วบนมือมานะครับคุณมีปิกาจูมีอะไรเงี้ย คุณเอาอิเล็กโทรดขึ้นไปยันได้ก่อนก็ได้ครับ มันติดจี้หนึ่งอันหรือคุณจะไม่ติดก็ได้นะครับ สมมุติแบบคุณได้เริ่มก่อนนะ คุณวางปิกาจูไว้ข้างหลังถูกป่ะ แล้วคุณก็เนี่ยติดจี้ปิกาจู turn ถัดไปคุณก็แปลงอิเล็กโทรดแล้วก็หนีฟรีครับ มันไม่เสียจี้นะฮะ พอปิกาจูพร้อมคุณเอาปิกาจูขึ้นไปบูแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวมันมีอยู่แค่ สอง อย่างที่พี่แนะนำนะครับ คือให้ใช้อิเล็กโทรดนะฮะ หรือไม่ก็ให้ใช้เป็นไลจูไปเลยนะครับสำหรับปิกาจูนะครับ คราวนี้อีกหนึ่ง deck นะครับ อันนี้เป็น deck ฮอตฮิตนะครับ นั่นคือเป็น deck ของมิวทูนะครับ deck มิวทูเนี่ยนะครับ พี่จากใจเลยนะ พี่ไม่ได้ใช้เลยครับ พี่ไม่ได้ใช้เลยครับ เหตุผลเลยนะ คือมันดีจริง ๆนะครับ แต่มันดีสำหรับ league ที่แข่งเอา สาม ใน ห้า ครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่ถ้ามือบอดขึ้นมานะครับมิวทูแม่งกลับมายากมากครับ มันพึ่งเซอร์ไนท์ร่าง สาม เกินไปครับ คือถ้าไม่มีแล้วเจอ deck เร็วๆนะมิวทูแม่งสอง turn แหงนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วพี่มองว่าไม่ค่อย work ครับ ไม่ค่อย work จากใจเลย อาจจะไม่ สอง อ่ะ สาม ก็ได้นะครับ ถ้าคุณได้เริ่มหลังเขา คุณจะได้ยิงเขาแค่ลูกเดียวอะลูกบอล ห้าสิบอะที่เหลือมิวทูคุณตายแล้วครับ แล้ว EX นี่มันแบบเสีย สอง แล้วคุณ comeback ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ work หรือคุณจำเป็นที่จะต้องแบบเอามิวทูเป็นตัวแทงแล้วปล่อยแม่งตายไป แล้ววัดใจว่าคุณห้ามตายอะซึ่งซึ่งเวลากันเล่นกันแบบนั้นแล้วนะครับ คุณเจอแบบซาบีน่าแม่งก็แหงนนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วพี่อะไม่แนะนำเลยนะครับ deck นี้พี่ไม่แนะนำเลยนะครับ แต่อีกหนึ่ง deck ที่พี่แนะนำนะครับคือ deck นี้ครับ deck นี้นะครับ deck นกน้ำนะครับแล้วก็ deck สตาร์มี่ EX นะครับ deck นี้เป็น deck คลาสสิกนะฮะที่ความ consistency สูงมากนะครับ คือความนิ่งของตัวเกมอะไรต่างๆ มันค่อนข้างนิ่งนะครับ คือแน่นอนครับ turn สองเนี่ยเวลาคุณเล่นนะ deck นี้เลยนะ เวลาคุณเล่นนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณอย่าห่วง damage ครับ turn สองคุณแปลงร่างสตาร์มี่ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าสตาร์ยูเนี่ยนะครับหรือร่างแรกเนี่ยนะครับเลือดมันน้อยครับเลือดมันน้อยมากครับมันโดนแบบถ้าใครแบบเจอนกขาวอีนกขาวตี สี่สิบอะแล้วแม่งแปะแบบล็อกเก็ตมาแก๊งล็อกเก็ตอะหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตอะแม่งแปะโป้งมาหนึ่งแม่งตีทีเดียวตายเลยครับฉะนั้นแนะนำว่าแปลงร่างครับให้ได้ครับแล้วตบสวนนะครับ deck นี้ความ consistency สูงมากๆนะครับสูงมากๆนะครับแล้วก็ยังมีนกน้ำนะครับนกน้ำเนี่ย EX นะครับแล้วก็ยังมีวัดใจกับน้องก้อยได้ด้วยนะครับอย่าพึ่งน้องก้อยเยอะนะครับ deck เนี้ยสตาร์มี่เป็นตัวแบกแล้วนกน้ำเนี่ยเป็นตัวเสริมเข้าไปนะครับสตาร์มี่เนี่ยคุณ หนีศูนย์พอจะไม่ไหวคุณถอยครับแล้วคุณก็เอานกน้ำขึ้นไปสวนแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือหลักในการเล่นนะครับอาจจะโดนซาบีนงซาบีน่าอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเขาซาบีน่ามาคุณก็ต้องปล่อยซามีตายไปแล้วที่เหลือให้นกน้ำแบกแล้วแค่นั้นนะครับคุณตายได้แค่สองตัวครับเกมก็จบถูกป่ะสองตัวนี้คุณห้ามตายอยู่แล้วเพราะมันเป็น EX ไงเป็นตัว key เพราะฉะนั้นอันเนี้ย consistency สูงมากนะครับแล้วคุณก็ใส่ Farfetch'd ไว้ครับเผื่อเจอเกมเปิดมือบอร์ดครับ Farfetch'd ช่วยคุณได้เยอะนะครับ Farfetch'd นะฮะแล้วคุณเนี่ยครับติดจิวานี่นะครับหรือบอสแก๊งล็อกเก็ตนะครับ turn แรกแม่งตบห้าสิบนะครับมอน basic ตายแทบทุกตัวนะครับห้าสิบเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับเป็นอะไรที่ work นะครับ work จัดจัดและ work จากใจนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับแต่นะฮะทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปนะครับ ทุก deck มีความมือบอดและมีจุดอ่อนทั้งหมดนะครับ deck ไฟนะครับที่ว่าโหดๆนะครับ key ของเขาคือนกไฟครับนกไฟเนี่ยนะครับจุดอ่อนนะครับแม่งแพ้ธาตุสายฟ้าครับ แล้วคุณคิดดูนกไฟถ้าคุณเจอ deck สายฟ้าหรือเจอปิกาจูหรือเจออะไรก็แล้วแต่ครับมอนโง่ๆแม่งตบคุณสี่สิบครับพูดง่ายๆมันตบคุณประมาณสาม turn อ่ะขอสกิดแค่สามรอบแล้วถ้ามันแปลงร่างสองใน turn ที่สองนะคุณแหงนครับเท่ากับว่านกไฟคุณดีดเหรียญได้แค่สองครั้ง แล้วคุณต้องวัดใจด้วยว่าสองครั้งนั้นน่ะหัวที่มันออกเนี่ยนะครับคือ turn แรกคุณต้องเอาไฟไปติดนกไฟจากนั้นคุณดีดเหรียญต้องวัดใจครั้งแรกแล้วนะว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับถ้าคุณได้เริ่มก่อนนี่ยิ่งสาหัสเลยเพราะฝั่งตรงข้ามได้ตบคุณก่อนหมายความว่า คุณเนี่ยได้ดีดเหรียญแค่ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวเนี่ยคุณต้องวัดใจเลยว่านกไฟของคุณเนี่ย energy แม่งได้สามหัวอย่างน้อยต้องได้สองหัวต้องได้สองหัวครับแล้วต้องแปะวินดี้การ์ดี้ครับวินดี้การ์ดี้แม่งต้องขึ้นอีกเพราะฉะนั้นมันวัดในวัดครับแล้วถามว่าพี่มีช็อตพลาดไหมมีครับพี่ใช้ deck ไฟไถเลยครับ ตอนแบบเล่นทีเดียวเลยนะไถหนึ่ง สอง สาม สี่เกมห้าแม่งขึ้นแบบนี้ครับมือแม่งบอดแล้ววินดี้การ์ดี้ไม่ขึ้นแล้วแม่งขึ้นแต่ Charizard ครับทำอะไรไม่ได้เลยครับเจ๊ง นะฮะเจ๊งนะครับ deck นี้โคตรเจ๊ง นะครับอันถัดมานะครับ deck น้ำครับ ถามว่าเจ๊งไหมถ้ามือบอดจริงๆนะครับฝั่งตรงข้ามแม่งขึ้นปิกาจูมาได้เร็วๆเลยนะนะครับแบบขึ้นเร็วๆเลยนะแล้วแบบพี่ได้เริ่มหลังนะครับหรือเริ่มก่อนก็แล้วแต่ครับสู้ปิกาจูไม่ได้ครับคุณได้ตบเขาหนึ่งทีใช่ป่ะปิกาจูมันติดสองจี้แล้วมันตีครับมันตีหนึ่งร้อยสิบนะฮะแล้วสตาร์มี่ของคุณเนี่ยนะครับเลือดคุณดูเลือดแม่งแค่ร้อยสามสิบครับคือคุณตบสวนปิกาจูไม่ตายเอาง่ายๆคุณแปลงเป็นสตาร์มี่คุณก็สวนปิกาจูไม่ตายปิกาจูมันก็ได้ตบโป้ง แหงน นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาครับแล้วปัญหาของมันคือสตาร์มี่มันเป็นร่างสองครับถ้าร่างสองไม่ขึ้นเกมนั้นคุณเจ๊งเลยนะครับหรือนกน้ำแม่งขึ้นมาโดดๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบน้องก้อยดีดไม่ติดแม่งก็ตายครับคือมันเป็นอะไรที่มันลุ้นกับการดีดเหรียญมากจนเกินไปนะครับส่วนปิกาจูครับอย่างที่บอกครับ damage มัน max อยู่แค่นั้นครับ damage มัน max อยู่แค่นั้นถ้าปิกาจูเจอ deck ไฟที่แบบเขาตั้งได้เร็วนะหรือเจอ deck น้ำที่แม่งดีดเหรียญติดนะปิกาจูแม่งแหงนเลยครับมันกลับมาไม่ได้ครับนะฮะเพราะคุณเพิ่งปิกาจู EX ครับมันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่มันเจอนะครับปิกาจู EX ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าแม่งไถได้เร็วจริงนะครับหรืออย่างที่บอกมิวทูมันไม่ค่อย work อยู่แล้วครับมือบอดคือจบนะฮะเพราะฉะนั้นพี่จะแนะนำครับหนึ่ง deck นะฮะที่เป็น deck แบบสุดยอดและพาพี่ผ่านครับจนมาถึงแบบนี้นะฮะจนเราผ่านแบบ ranking มันมาได้นี่ครับคำถามคือ deck ไหนครับมันคือ deck นี้นะฮะนี่เลยครับนี่เลยครับนี่ครับ deck หินครับ deck นี้นะครับไม่แพ้ทางอะไรใดๆทั้งสิ้นใน rank ที่แม่งชอบชอบใช้กันนะครับมันแพ้ rank ครับอ่ะดูนะการ์ดที่มันแพ้ทางนะครับมันแพ้พลังจิตครับซึ่งคือมิวถูกปะมิวทูเนี่ยอย่างที่บอกครับมันต้องใช้ turn สองครับซึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นมิวทูขึ้นมาครับคุณเห็นจี้เขาแต่แรกแล้วครับก็เอาออนิกขึ้นดินะครับออนิกแม่งไม่แพ้ออนิกมันไม่แพ้นี่คุณก็เอาออนิกขึ้นนะครับมันก็มีแค่นั้นนะฮะและร่างเนี้ยนะครับถ้าสมมุติแบบไม่ใช่อะไรแพ้ทางนะดูนะร่างหนึ่งติดหนึ่งจี้ตีได้เลยนะครับร่างสองนะครับติดสองจี้ตีได้เลยเพื่อง่ายคือคุณติดจี้ละ turn ครับแล้วมันตีแรงขึ้นครับแล้วร่างสามที่เป็น EX ครับแม่งซัดตู้มเดียวครับร้อยยี่สิบคือแม่งโหดมากนะคุณได้ตีทุก turn ไล่เรื่อยๆแล้ว damage มันโหดอ่ะต่อไม่ได้ตีก็ได้คุณแปลงหนึ่งแปลงสองแล้วมาวัดใจร่างสุดท้ายก็ได้ครับ damage แม่งก็ล้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่มองว่า deck นี้คือทีเด็ดนะครับแต่บางคนบอกพี่ออนิกแม่งสามจี้ไงพี่แล้วแบบโหค่าหนีไม่ได้ถูกต้องครับออนิกถ้าเมื่อไหร่คุณขึ้นแล้วออนิกไม่มีถอยนะครับให้เขาตบตายอย่างเดียวแต่ออนิก damage เจ็ดสิบเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะยืนโง่ๆได้นะครับเขาต้องพยายามเอาออนิกลงเหมือนกันนะฮะเพราะมันตีเจ็ดสิบนะครับแต่ปัญหานี้จะหมดไปครับเพียงแค่คุณใส่การ์ดบล็อกเข้าไปนะครับการ์ดบล็อกเนี่ยคล้ายๆมิสตี้นะครับแต่มิสตี้ดีดเหรียญไอ้นี่ไม่ต้องดีดครับแม่งดึงขึ้นมาแปะเลยหนึ่งจี้เท่ากับ turn แรกคุณแปะได้สองจี้ turn ถัดไปคุณแปะหนึ่งจี้คุณตบได้เลยครับเพราะฉะนั้นแม่งโหดนะครับแม่งโหดจากใจนะครับ deck นี้คือ deck ที่พาพี่ผ่านมาได้นะฮะจนถึงห้าครั้งรวดนะครับเพราะฉะนั้น line up ของ deck นี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาช็อปนะครับร่างหนึ่งร่างสองนะครับแล้วก็ร่างสามที่เป็น EX นะครับใส่ออนิกเข้าไปสองใบนะครับใส่ Potion เอาไว้ดึงหน่อยนะฮะโปเกบอลนะครับ Red Card เอาไว้ขัดนะครับ Professor Oak นะฮะสองใบนะครับบล็อกสองใบนะครับซาบีน่าเอาไว้ขัดหรือจะเอาไว้ลากขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็บอสแก๊งร็อกเก็ตนะฮะส่วนใบนี้นะครับ Red Card จะเปลี่ยนเป็น จิวานี่ได้ไหมก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วพี่มองว่าไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า damage deck เนี้ยมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับไม่ว่าจะตีหนึ่งร้อยยี่สิบก็ตามหรือจะตีเจ็ดสิบเองก็ตามนะครับมันค่อนข้าง work อยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเอา red card ออกแล้วเปลี่ยนใบนี้ก็ได้ถ้าคุณต้องการจะขัดเขาก็ได้นะครับเผื่อการ์ดบนมือคุณบอดแล้วคุณต้องการให้เขาบอดบ้างนะฮะก็เป็น option ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ deck นี้จากใจนะครับทีเด็ดนะครับไถได้แน่นอนครับขอให้แบบผ่าน rank นี้ไปให้ได้ทุกคนละกันนะครับ มาครับหมุนติ้วไปฮะหมุนติ้วนะฮะ อืม ที่สองนะครับนับว่าเป็นบิตหมายที่ดีขอมือดีๆหน่อย อะไรเนี่ย มือมือกลัวอะไรเนี่ย ก็โอเคนะเราได้เปิดก่อนนะเราได้เปิดก่อนนะครับ ถ้าเขาประมาทนี่เราเสยเขาแหงนนะฮะ โอ้โหมือมือยับมากเลยครับ มือไม่ดีมากๆครับไม่ดีแบบไม่ดีแบบสุดๆเลยอะไม่ดีสุดๆเลยครับ แต่ถ้าเขาพลาดนะก็ ก็ติดล็อกเก็ตนะครับ เดี๋ยวเจอเจอเจอทีมล็อกเก็ตเฮ้ยเฮ้ย เชียเขาเอาว่ะทุกคน ผมต้องมีแบบแปลงร่างอ่ะ ผมต้องมีแปลงร่างอ่ะ ไม่มีคือผมแพ้แล้วอ่ะแม่งต่อยกันมั่วมากตอนเนี้ยต่อยกันมั่วซั่วมากอ่ะ <laughs> เฮ้อ มือ เออ ไปจบ นี่ นี่แม่งนี่แม่ง league อะไรครับเนี่ย นี่มันแข่งมือบอดป่ะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวอีกตาแล้วกันนะฮะทุกคน มาฮะ เจอพิษด้วยน่าเบื่อมากแล้วเราได้เริ่ม เริ่มก่อนด้วยนะ บล็อกแม่งอะ เธอหน้ากูตบแล้วนะมึงไม่แปลงเธอหน้ากูตบแล้วนะ end turn ดีครับ อืม จั่วใหญ่เลย จั่วใหญ่เลย ต้องลงอ่ะ ไม่ลงนายแพ้นะจ๊ะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไม่รู้ตัว เชี่ย ไอ้หนุ่ม นายไม่รู้ชะตากรรมจริงเหรอ โอ้โห ตายแล้ว ไอ้หนุ่มนี่มันไม่รู้ชะตากรรมว่ะทุกคน ผมควรทำไงกับเขาดีครับ นี่ผมก็ตบเขาเด้ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ยอมเลย นี่ league กันเนี่ย เอ้ย เวลสามสองนี่แบบนายเติมเยอะดี นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนคือยังไม่ได้ใช้ดูเลย แต่อย่างที่บอกครับ มัน มันประมาณนี้จริงๆ คือขอแค่บล็อกขึ้น คุณติดออนิกแม่งแบบตบโคตรไวอ่ะ คุณดูดิ turn สองแม่งตบแล้วอ่ะนะครับ แบบยอมแพ้กันง่ายๆ หรือถ้าคุณแบบมีแบบมาชอบมาแชมป์อะไรก็แล้วแต่ อย่าเอาขึ้นไปก่อนครับ เอามันวางไว้แถวหลังนะฮะ วางไว้แถวหลัง อย่าแบบหลงกลว่าต้องติดจี้มันแล้วตีเรื่อยๆนะ อ่านเกมครับ บางทีถ้ามีสองตัวติดตัวหลังดีกว่า ตัวแรกปล่อยตายนะครับ เอาขึ้นไปต่อยให้ได้ แบบว่าสวย จบ turn ไปครับ เขาต้องจั่วแบบรัวๆแล้วอะต้องจั่วรัวๆแล้วอะต้องรีบแล้วล่ะ หนีเปล่า หรือไง นายจะยืนยันจะต่อยกับเราจริงๆเหรอ โป๊กก่อน ล่างหนึ่งอยู่ไซส์ ล่างหนึ่งมาครับ เอ่อ จบ turn ไป โอ้โห มันเอาอ่ะ ผมคงต้องปล่อยให้ตัวนี้ตายครับ คง คง คงไม่ คงไม่แบบทำอะไรนะ จากใจนะ คงไม่ทำอะไรนะ หวังแค่ว่าร่างหนึ่งจะมาอีกตัวให้ผมนะครับ อือหือ ยังไงดีวะ คือผมหนีไม่ได้อะผมไม่มี X Speed เลยอะ ถ้าถ้าจะขัดเขานะ ซาบีน่าครับ ถ้าเขากวนตีนผมผมก็ต้องกวนเขาบ้างนะฮะ นี่ ต่อย ตูม เปลี่ยนแผนเล็กน้อยเลยนะครับ เจอแบบนี้นะครับของซาบีน่า คือถ้าเขาติดจี้ไม่ต้อง X Speed อ่ะก็ต้องต้องใช้อ่ะเขาต้องใช้อะไรอ่ะ สักอย่างอะครับ สักอย่าง หรือไงดีวะ ติดจี้ว่ะเขาไม่หนีว่ะทุกคน X Speed เปล่า ไม่ X ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ X นายตายนะน่า เฮ้ย วัดดีกว่า วัดวัดทุกคน วัดวัด วัดวัดไป นี่นี่นายตีแปดสิบใช่ปะ ต่อยดีครับ ต่อยดีครับ ตูมไป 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 แล้วเขาตีหลับแหมต่อให้ผมดีดไม่ติดผมก็แปลงร่างต่อย โอ้โห สวย เออ สวยพี่สวย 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 ยังไม่รู้ชะตากรรมสินะ ไอ้หนุ่ม มันจบแล้ว เราขอดูการดิ้นรนของนาย นี่ไงนายไม่รู้ซะแล้วว่านายกำลังจะเจอกับอะไร นายไม่รู้ซะแล้ว เออ นี่ผมชอบ นี่ผมชอบคนใจสู้ ผมชอบ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอออดีตดีดก้อยให้เขาหน่อย ให้เขาดีใจหน่อยอาเชียเสื้อขัว พูดยากเลย โอเคครับทุกคน ได้เวลา บอกเขาว่า bye bye คิดว่าเขาจะกดยอมไหม เขาจะกดยอมไหม คิดว่าเขาจะกดยอมไหมนี่ไงจบครับ สวยๆหล่อๆไป นะฮะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะฮะ deck นี้อย่างที่ผมบอกครับ แม่งไถ league โคตรผิวอะนี่สามตาติดนะ ยังไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ ลองดูแล้วกันนะครับสามตาติดแล้วอะยังไม่อะไรเลยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ คลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ